ก็ ตอนขอเสริมนิดนึงว่าแบบเหมือนเหมือนตอนตอนที่เห็นแบบยอดวิวขึ้นแบบเยอะมากๆในแบบหนึ่งวันแบบห้าแสนก่ว่าอะไรเงี้ยครับก็คือตอนนั้นก็คือแบบ
ใช
ทั้งนั้นทั้งพี่แม็กเลยเนาะแบบทั้งดีใจแล้วก็แบบตกใจกันมากๆอ่ะว่า
ใช่ครับ
แบบหุย แบบทุกทุกคนแบบน่ารักมากๆครับแบบ support กันรวมพลังกันมาจนมันขึ้นไวขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยทั้งแบบแท็กแฮชแท็กที่ขึ้นเทรนด์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ใช่
อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ใช่
So uh, I want me and P Max want to thank you everyone so much uh, for supporting us in our official pilot. Like you guys are so cute. Uh, our like the the pilot has reached like five hundred k above views in just one day, which is like really like a lot, and we we really appreciate you guys and thank you so much. Has Hearties, you guys are really cute.
เย้
Yeah, me and P Max love you guys so much นะครับ นี่
ฝั่งนี้ละกัน